เมื่อฉันอยากจะดู
สวัสดีค่ะพบกับช่อง When I Want to See It อีกเช่นเคยค่ะ เพลงนี้เราไปเจอใน TikTok พอดีว่ามี คนเล่น TikTok ท่านหนึ่งนะคะ เขาได้มีการเหมือน โปรโมท ตัวเพลงนี้หรือว่า แบบเหมือนประมาณว่าแบบ ตัวการ์ตูนที่อยู่ใน MV มันมีการขยับได้นะคะ อะไร ประมาณนี้ เพลงนี้เป็นเพลงที่เพิ่งเปิดมาใหม่ เมื่อเปิดมาใหม่ได้1วันแล้วนะคะ ชื่อเพลงว่าเหม็นแบ๊วนะคะ ของพี่ดีมนะ โอเค เรามาดู กันเลยดีกว่านะคะ
เจี๊ยบเจี๊ยบ เหม็นแล้วอะ เดี๋ยวก็ได้หงอูหรอก โอ้ยคนอย่างเธอมันฉันเป็นแบ๊วแบ๊วเธอรักจนฉันไม่อยากจะเห็นแล้วแล้วเธอแบ๊วทั้งวันทั้งคืนไม่เหนื่อยหรือเธอ ทำไมมันไปได้ขนาดนั้นทักไปหาเธอไม่ยอมตอบแชทแชทผู้ชาย DM เธอก็ไปหาแป๊บแป๊บเธอแบ๊วแค่นี้ทุกทีทุกทีที่เจอและคนอย่างเธอมันน่าเหม็นแบ๊วจงอย่าเธออย่าเข้ามาใกล้ฉันดิหยุดเธออย่าเข้ามาใกล้ฉันกูเปลี่ยนไปตอนนี้ให้ห่างเป็นอะไรไม่รู้มาทำหน้าทำตาคุยกับผู้ชายเสียงเล่นนิดนึงกับเพื่อนเสียงยังรักคนละเสียงเหมือนมึงขี้ลืมเป็นแมวตั้งแต่หัวไปจนเท้ามึงนี่จริงจริงวันว่าสีทีจะจริงจริงแต่เอาจริงจริงวันนี้นะสวยที่สุดน่ารักที่สุดแต่คนอย่างเธอมันก็ยังเป็นแมวอยู่คุยกับฉันก็เสียงอีกแบบกับพูดก็อีกแบบกับพวกเธอมันก็คนเหม็นแมวมันไอ้มันเอาจนตับตาแม่จะโทรมาถามว่าเธอให้ไปเป็นสัปดาห์ทำตัวแบบแล้วกูต้องคอยมาจับตาโอ้ยให้เธอที่ โอ้ยคนอย่างเธอมันฉันเป็นแบ๊วแบ๊วแล้วรักจนฉันไม่อยากจะเห็นแล้วแล้วแบ๊วทั้งวันทั้งคืนไม่เหนื่อย ไปหาเธอไม่ยอมตอบแชทแชทผู้ชาย DM เธอก็ไปหาแป๊บแป๊บเธอแบ๊วแค่นี้ทุกทีทุกทีที่เจอและคนอย่างเธอมันน่าเหม็นแบ๊วจุงโยกเข้าโยกของตอนอยู่คนเดียวตลอดแต่อยู่กับผู้ชายจะลงหัวเข้าจะลองอาการนอนแรงของเธอกำเริบอีกแล้วตาของเธอ มันเล็กยิ่งกว่านกเธอน่ารักเหมือนชิซึกะแต่ความจริงเหมือนใจโกค้นหาเธอได้ง่ายๆเหมือนเธอร้องไห้ในไดโซโอ้ยสาวปากกันจับแต่เหมือนกับปากเซนโอรวมๆแล้วเธอดูดีแต่ดูอีกทีตกใจหมด อยากให้เป็นเหมือนเดิมกลับมาเป็นเหมือนเคย เธอลงอะไร ตามต้องแล้วก็แค่ จนฉันไม่อยากจะเห็นแล้วแล้วแบ๊วทั้งวันทั้งคืนไม่เหนื่อยหรือเธอ ทำไมมันไปได้ขนาดนั้นทักไปหาเธอไม่ยอมตอบแชทแชทผู้ชายDM เธอก็ไปหาแป๊บแป๊บแบ๊วที่นี่ทุกทีทุกทีที่เจอและคนอย่างเธอมันน่าเหม็นแบ๊วจุง
อ่ะโอเค เรามาวิเคราะห์กันเลยนะ คือเพลงนี้เอาจริงๆนะความรู้สึกก็คือโคตรยำเลยอะเป็นเพลงที่ ตัว MV สดใสแบบ feel แบบสดใส K-pop อะไรเงี้ยแบบ feel แบบ K-pop ใสๆแต่คือ MV ก็คือ เช่นแบบ หลายรอบมากคือแบบ มาแบบดนตรีแบบ ปกติที่ดนตรีก็ปกติดีนักร้องก็แบบร้องปกติดีสักพักหนึ่งอยู่ดีๆก็มาแบบ เอื้อนลูกเอื้อนร้องดนตรีไทยแบบดนตรีเป็นดนตรีไทยแล้วก็ร้องแบบลูกเอื้อนแบบร้องลูกทุ่งสักพักหนึ่งอยู่ดีๆอ้าวเป็นเพลงร็อกอยู่ดีๆก็ hardcore สักพักหนึ่งอ้าว อยู่ดีๆก็เศร้านี่ฉันเป็นไบโพล่าหรือเปล่าฟังดู MV นี้ก็คือถ้าปิดตาแล้วฟังเสียงก็คือโหยโคตรเพราะโคตรหล่อเลยอะไรเงี้ย แต่แบบพอมาดู MV MV แบบแบ๊วสมชื่อมากคือ MV แบบ แบ๊วมาก นั่นแหละก็คือโดยรวมๆแล้วในตัว MV นี้นะคือแบบพูดเร็วๆเพราะว่าแบบ ก็คือตัว MV อ่ะสดใส สดใสขึ้น มาถึงเปิดตัวมาก็คือสดใสเลยอ่ะแล้วก็แบบ ทั้งตัวทั้งฉากทั้งตัว นักร้องหรือตัว เขาเรียกอะไรแดนเซอร์อ่ะก็คือมันเป็น feel แบบสดใสสดใสแต่ขนาดว่าแบบสดใสอ่ะตัวแต่เนื้อเพลงก็คือแบบจิกกัด มากเนื้อเพลงแบบ จิกกัดแต่ว่า แล้วก็ ยังไงอะ <laughs> จริงๆ คือบอกตามตรงก็คือฟังเพลงนี้แล้วคือเหมือนเป็นไบโพล่าเลยอะ ทั้งเศร้า ทั้งร็อก แรปแบบเนื้อเพลงแบบด่าแบบคนแบ๊วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ก็ <laughs> งงอ่ะ แต่ว่ามัน ถือว่าเป็นเพลงที่แบบ น่ารักสำหรับเรานะ เป็นเพลงที่แบบน่ารักจิกกัดดี แบบอารมณ์แบบหมั่นไส้แบบคนแบ๊วอะไรเงี้ย โอเค ถ้าดิวพูดหรือกิริยาท่าทางดิวแบบไม่เป็นที่พอใจหรือว่า อะไรก็แล้วแต่ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ พบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย